สวัสดีครับเพื่อนๆครับ <laughs> พบกับสิ่งดีๆมีได้ทุกวันโดยสุนทร งามเกิดศิรินะครับ เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะของผมเมื่อกี้นี้แล้วก็ถือว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องดีๆแล้วก็มาเล่าให้ฟังครับ เพื่อนๆได้มีการ เก็บหิน ที่เคยได้ยินไหมครับไม่ว่าจะเป็น clear quartz amethyst นะครับไม่ว่าจะเป็น ซิทรินนะครับไม่ว่าจะเป็น หิน aventurine ที่จะเป็นหินแก้วคริสตัลอะไรต่างๆเนี่ย ตรงนี้คนโบราณสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาถือว่ามันเป็นหินนำโชคตัวผมเองเนี่ยก็เคยได้ศึกษาเรื่องราวมาจากตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าชอบอกชอบใจกับมันมาก หินพวกนี้เนี่ยนะครับอย่างวันนี้ที่จะเอามาให้กับ เพื่อนๆได้ชมเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็น clear quartz clear quartz เนี่ยจะเป็นผลึกใสๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ กว่าจะมาเป็นได้อย่างนี้เนี่ย มันโดนทั้งพลังแสงอาทิตย์พลังงาน ลมพลังงานความร้อน ที่กว่าจะมาเป็นผลึกใสๆเคลียร์กันมาเป็นอย่างเงี้ย เป็นหมื่นๆเป็นแสนๆปี และเขาก็มีความเชื่อว่า หินพวกนี้ มันมีพลังงานพิเศษ ถ้าเราจับนำมาใช้ ในเรื่องของเคส เสริมโชคเสริมลาภมันก็มีนะครับ ผมเองเนี่ยวันนี้ก็เลยมีพระคาถาดีๆที่คนโบราณได้เอามาใช้ร่วมกับ clear quartz นั่นก็คือคาถาแก้วสารพัดนึกครับก่อนจะสวดมนต์ทุกคาถาก็ดีแล้วนี่นะครับ ต้องตั้งอัญเชิญคุณพระพุทธเจ้าขึ้นมาก็คือนะโมตัสสะสามจบนะครับแล้วก็ขึ้นต้นสามจบนะครับว่าอิสวาสุนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกาสะ นะมะอะอุ ท่องอย่างนี้3ครั้งนะครับ การท่องอย่างนี้แนะนำเลยครับก่อนนอนท่อง3จบ ตื่นขึ้นมารู้สึกตัวท่อง3จบ อานิสงส์มหาศาลมาก คนโบราณบอกว่า คาถาแก้วสารพัดนึกซึ่ง เวลาเอามาท่องผมก่อนออกจากบ้านผมก็เอามาไว้ที่หิ้งพระของผมแล้วก็สวดต่อหน้าหิ้งพระเนี่ยนะครับการที่เรามีเคสเสริมดวงอย่างนี้แล้วเนี่ย จะก่อให้เกิดอานิสงส์หนึ่งก็คือว่า มีโภคทรัพย์มหาสมบัติ มีโชคมีลาภ มีเมตตามหานิยม มนุษย์และเทวดาจะนำลาภสักการะมาให้ แล้วเดินทางไปไหนก็ปลอดภัย ผมอยากจะบอกเล่าว่า คนเราทุกวันนี้เนี่ยอย่าไปพึ่งด้วยวิธีที่แบบ มันเป็นมาตรฐานสากล หนึ่งสมองสองมือซื่อสัตย์ประหยัดขยันประหยัดอดทน มันก็แค่เอาตัวรอดนะ แต่จะประสบความสำเร็จอยากจะร่ำรวยเร็วอยากจะมีโชคมีลาภมันต้องมีเคล็ดลับมันต้องมีเทคนิค ซึ่งวันนี้ก็เป็นหนึ่ง เคล็ดลับที่มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าคราวต่อไปผมมีอะไรดีๆก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ สวัสดีครับ